สาม อันดับผีไทย ชุดที่หนึ่ง เรื่องที่หนึ่ง ผีปอบ เชื่อกันว่ากลางวันเป็นผีปอบจะหลบอยู่ในบ้านของตน พอตกดึก จะออกมาทำร้ายผู้คน ผีปอบมักสิงร่างหญิงชราและมักแกล้งขอความช่วยเหลือ เหยื่อที่เข้าไปใกล้จะถูกผีปอบกินจนตายในที่สุด และมันน่ากลัวมาก และเรื่องที่สอง กุมารทองหรือกุมาริกา เป็นผีเด็กเชื่อว่าหากเลี้ยงผีชนิดนี้ไว้จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา ดังนั้นจึงต้องการกราบไหว้และนำอาหารมาถวายทุกวัน และเมื่อเราจะกินข้าวก็ต้องเรียกกุมารมากินด้วย หากไม่ถวายอาหารให้อย่างเหมาะสมอาจทำให้ครอบครัวของที่คนที่เลี้ยงล่มจมและเกิดอุบัติเหตุถึงตายได้ ในที่สุด ก็ให้ทุกคนเลี้ยงเขาให้ดีด้วยนะครับ เท่าที่จะทำได้ เชื่อกันว่าจะดีมากถ้าเลี้ยงกุมารทอง เรื่องที่สาม ผีตานี เป็นผีผู้หญิงห่มสบายสีเขียว มักสิงอยู่ในต้นกล้วยตานี หากนางเจอผู้ชายที่ชอบ นางจะทำให้ชายคนนั้นเสียชีวิต และพาดวงวิญญาณไปอยู่กับนางตลอดชาติ